Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับก้องสมเกียรติจันทรานะครับสวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับพี่เหงาสวัสดีครับผม
โอ้ ก้องครับฝากทักทายแฟนๆ Motorsport Live หน่อยครับ
ก็สวัสดีพี่น้องแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอดทุกๆ race ครับ
อันนี้อะไรฮะถือไม่ห่างเลยครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นจันทรา stand ครับ ก็จะเป็นบัตรรูปแบบบัตรในปีนี้ครับ ที่สนามช้างที่บุรีรัมย์ในเดือนตุลานี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็อยากให้พี่น้องแฟนชาวไทยไปเชียร์กันเยอะๆครับที่จันทราสแตน ก็อย่าลืมซื้อบัตรกันด้วยนะครับ
อ่านะครับก็ ก้องครับปีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชมมาพูดคุยถึงรายละเอียดและก็สถานการณ์ล่าสุดสำหรับก้องเองใน โมโต ทู นะครับปีนี้เข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ครับ
เรื่องยางเปลี่ยนทีมช่างด้วยนะครับแล้วก็ต้องเองก็ยัง ต้องใช้คำว่ายังพยายามดิ้นรนหาฟอร์มที่ดีและคงที่อยู่
ครับ
ผ่านเจ็ดสนามมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับในตัวผมตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะบูมมากๆครับ เราก็ขยับ step ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้ก็รอกลับไปที่ที่ ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ที่เยอรมัน ก็หวังผลงานครับว่าเราจะ improve ขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานมาอย่างเต็มที่ทุกๆสนาม
ครับตอนนี้รายละเอียดการ setting การปรับตัวกับยางแล้วก็ตัวรถมันอยู่ที่ระดับไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้ setting รถเราก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็เรื่องยางเราก็สามารถเลือกได้ลงตัวมากขึ้น ก็ตอนนี้เราส่วนใหญ่ก็ มี เป้าหมายแล้วว่าโอเค ตอนนี้เราเซตรถกับยางนี้ลงตัวแล้วเราก็จะใช้ยางตัวที่ ก็คือเป็นยาง soft ครับ เราก็จะใช้ยาง soft แข่งตลอดเลยตอนนี้ เพราะว่า เรารู้สึกว่ายาง soft ค่อนข้างที่จะดีกว่า แล้วเราก็เริ่ม setting ลงตัวมากขึ้นกับยาง soft แล้วด้วย
อืม
ครับ
โอเคครับก้องนอกจากฤดูกาลนี้ที่ก็แน่นอนมันยากอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับเรื่องของการไล่ทำอันดับนะครับแล้วก็ตอนนี้ก้องก็เก็บคะแนนต่อเนื่องแหละ
ครับ
มีพลาดล้มไปสนามเดียวอันนั้นก็คือโชคร้าย
ใช่ ครับ
สุดๆนะครับแล้วก็ ในอนาคตนะครับนอกจาก เส้นทางในฤดูกาลนี้ที่ต้องทำอันดับใน โมโต ทู แล้วเนี่ยก็ยังมี
ครับ
อนาคตที่ความคาดหวังว่า Race to Dream จะผลักดันเราไปสู่
ครับ
โมโต จี พี ให้ได้ในปีหน้าตรงนี้ เป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับในตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่มีข่าวอะไรเลย ก็ตอนนี้ผมก็พยายาม ทำหน้าที่ของผมตรงนี้ให้ให้ดีก่อนครับ ไม่ว่า ไม่ว่า เป้าหมายผมจะเป็นยังไงจะไปถึงหรือหรือไม่แต่คือตอนนี้ผมอยู่ใน part Moto ทู อยู่ผมก็อยากทำผลงานของผมตรงนี้ให้ให้ดีที่สุดจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมองย้อนกลับไปแล้วก็มาเสียดายที่หลังครับ
อืม
ครับ
คิดว่าหลังจากนี้ก่อนที่จะพักครึ่งฤดูกาลเนาะก็จะมีเวลาประมาณสามสนาม
ใช่ครับ
นะครับ สามสนามหลังจากนี้ก่อนพักครึ่งฤดูกาลทิศทางต่างๆโอเคแหละที่เนเธอร์แลนด์เป็นสนามที่ก้องมั่นใจ
ครับ
มีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไป top ห้า top สามได้
ครับ
แล้วก็ช่วงสนามที่เหลือสามสนามนี้
ครับ
เราตั้งเป้ายังไงบ้าง
ก็ สำหรับในสนามที่จะไประหว่างอาเซนกับเยอรมันเราก็อยากจะพยายามคว้าแต้มให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าพอหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมาพักเบรกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะจะแข่งค่อนข้างเยอะในเดือนหนึ่งบางทีเราแข่งแบบสามอาทิตย์ติดเลยบางทีก็แบบสี่อาทิตย์ติดอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ
น่าจะค่อนข้างที่จะสนุกมากก็หวังจะคว้าแต้มขึ้น ไปอยู่ใน top สามให้ได้ ใน
อืม
ช่วงที่ ก่อนที่จะจบ season
อืม
ครับผม
เนาะก็เราก็ต้องรอดูแล้วก็หวังจะได้เห็นการการยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แผลตรงนี้กลับมากลับไปผ่าตัดกับดรซาเวียเมีย
ครับ
นะครับช่วยเล่าให้แฟนๆฟังหน่อยว่าโอเคก่อนหน้านี้เราผ่าปั๊มมาแล้วรอบนี้ผ่ารักษาอาการอะไรแล้วก็เราพักสามสัปดาห์ก่อนไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์สุดสัปดาห์นี้แล้วแหละ
ครับ ครับ
นะครับ หายทันไหมตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็หลังจากที่แข่งที่โมเจโลที่อิตาลีเสร็จผมก็ได้เดินทางกลับไปที่สเปนเพื่อทำการผ่าตัดกล้ามเนื้อครับแต่ไม่ใช่เป็นอาการ arm pump ครับเป็นอาการ คือผมมีกล้ามเนื้อที่มันใหญ่แล้วเกินขึ้นมาแล้วก็ทำให้เวลาบิดคันเร่งแล้วมาทับกับเส้นเลือดทำให้มีอาการเจ็บที่แขนค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็เลยทำการผ่าตัดและกรีดกล้ามเนื้อครับเลยทำให้ตอนนี้ก็ ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกับอาการอาการเจ็บของผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกายภาพอยู่ก็ หลังจากวันนี้ก็จะมีทำการลองไปซ้อมแล้วก็ลอง ลองเช็คอาการบาดเจ็บดูครับว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเดินทางไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์กับ
ครับ
เยอรมัน
ครับผมเดินทางวันไหนครับ
เดินทางในวันอาทิตย์นี้ครับ
โอเค
ยี่สิบสาม
อืมโอเคครับก้องครับฝากให้แฟนๆติดตามผลงานหน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนชาวไทยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมในทุกๆทุกๆสนามด้วยแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้ ฝากจันทราสแตนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับก้องครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอ๋สวัสดีครับ
โชคดีครับ เต็มที่
สวัสดีครับ